สวัสดีผู้เข้าชมทุกท่านนะครับวันนี้สาขาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยานะครับก็จะมาอธิบายนะครับว่าเรียนคณิตศาสตร์แล้วเรียนอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับโครงสร้างทางคณิตศาสตร์นะครับที่เราจะเรียนกันทั้งหมดหลักๆจะมี3โครงสร้างด้วยกันนะครับอันที่1ก็คือเป็นหลักพื้นฐานนะครับก็คือพวกเซตอะไรพวกนี้นะครับต่อไปนะครับพอเรามีความรู้พื้นฐานในเบื้องต้นแล้วนะครับเราก็จะไปเรียนแบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่เป็นคณิตศาสตร์บริสุทธิ์หรือว่า Pure Math กับคณิตศาสตร์ประยุกต์นะครับก็คือ Applied Math นะครับซึ่งนะครับคณิตศาสตร์บริสุทธิ์หรือ Pure Math เนี่ยนะครับก็จะเรียนถึงศึกษาถึงบทนิยามทฤษฎีบทนะครับแล้วก็ไปดูว่าที่มาของสูตรต่างๆนะครับการพิสูจน์ว่ามายังไงนะครับซึ่งมันก็แบ่งเป็นเนื้อหาหลากหลายวิชานะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่เป็น Algebra นะครับกับส่วนที่เป็น Analysis นะครับแล้วก็จะมีแบ่งย่อยไปอีกนะครับ แล้วก็ส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็น Applied Math นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการประยุกต์นั่นเอง นะครับการประยุกต์ก็คือเราก็เอาปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วเอาเครื่องมือทางคณิตศาสตร์นะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้เครื่องมือไหนไปใช้นั่นเองเอาไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับในบางครั้งเครื่องมือที่เรามีอยู่อาจจะไม่เพียงพอนะครับเราก็อาจจะต้องสร้างทำการวิจัยนะครับสร้างสูตรอะไรขึ้นมาใหม่เพื่อไปตอบโจทย์ในส่วนของ ประยุกต์นั่นเองนะครับ เพราะนั้นนะครับสรุปคณิตศาสตร์บริสุทธิ์ก็คือเราจะศึกษาถึงความคิดเชิงนามธรรมนะครับ เน้นการศึกษาเกี่ยวกับบทนิยามก็การพิสูจน์ทฤษฎีบทนั่นเองนะครับ ก็อาจจะมี สาขาย่อยไปอีกนะครับแล้วก็พูดถึงเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นหลักๆเป็นสายพีชคณิตหรือ Algebra นะครับแล้วก็สาย Analysis หรือสายวิเคราะห์นะครับ สำหรับ คณิตศาสตร์ประยุกต์นะครับก็คือจะศึกษาของปัญหาในชีวิตจริงมาก่อนนะครับว่า มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับเราก็เอาความรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ที่มีอยู่แล้วนะครับเอาไปใช้แก้ปัญหานั่นเองหรือในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะสร้างมาใหม่นะครับ ซึ่งในของ ทางคณิตศาสตร์ที่ในมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยนะครับเราจะใช้ความรู้ในสาขาทางคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ทางสถิตินะครับมาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพื่อเอาไปแก้ปัญหาในส่วนของปัญหาในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีหลากหลายสาขานะครับที่อาจารย์ในมหาวิทยาลัยพะเยานะครับที่ทำวิจัยอยู่นะครับมีทั้งสาย Algebra นะครับสายที่เป็น Analysis ก็แบ่งเป็น Fixed Point นะครับพวก Approximate การประมาณค่าอะไรพวกนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้แหละก็คือว่าเรียนคณิตศาสตร์แล้วเรียนอะไรกันบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อนางสาวละอองผลจิตจักรนะคะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่ 3 แล้วค่ะ คือวันนี้พี่จะมาพูดถึงความประทับใจที่มีเกี่ยวกับม.พะเยา สิ่งแรกที่พี่เลือกที่จะมาเรียนม.พะเยา พี่เลือกเพราะอะไรอันดับแรกเลยค่ะ พี่เลือกเพราะว่าตรงนี้คือธรรมชาติที่ดีมาก แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเรียนวิชาสาขาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ คือมันมีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วเนาะน้องๆ พอเราได้เข้ามาเรียนจริง ๆ แล้วอ่ะหนึ่งเลยค่ะ อาจารย์ดูแลดีมาก คืออาจารย์จะแนะนำว่าเราต้องเลือกสายอะไร เรียนวิชานี้ต้องไปยังไง ต้องทำยังไง ทุกอย่างคืออาจารย์จะช่วยเราหมด คือมอเราการันตีได้เลยค่ะว่าที่เนี่ยอาจารย์ดูแลดีมาก และสองนะคะ รุ่นพี่คือส่วนสำคัญด้วยค่ะน้องๆ เพราะว่ารุ่นพี่จะมีแนวข้อสอบให้น้องๆ ในแต่ละปี มีการแนะนำมีการลงมาติวให้ต่างๆ ว่าน้องๆควรทำยังไงอ่านหนังสือยังไง คือรุ่นพี่ก็จะแนะนำอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ถ้าน้องๆอยากรู้จักที่นี่จริงๆอ่ะให้น้องๆมาเรียนเลยค่ะ พี่การันตีว่าคณะอาจารย์และพี่นิสิตดีมากค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อนางสาวพันธราทรัพย์ปิดานะคะ หรือเรียกพี่ว่าพี่ดีมก็ได้ค่ะ พี่นะคะเรียนอยู่สาขาคณิตศาสตร์ของมพะเยานะคะ ชั้นปีที่ 3 แล้วค่ะ สาเหตุที่พี่เลือกเรียนมพะเยานะคะ ก็เพราะว่าพี่เรียนเอกคู่ขนานเนาะตอนจบมาพี่จะได้ปริญญาทั้งหมด 2 ใบนั่นเองค่ะ ส่วนสาเหตุที่พี่เลือกเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เป็นเพราะว่าพี่อ่ะชอบวิชาคณิตศาสตร์ชอบพวกแบบการคำนวณอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยคิดไปถึงแบบถ้าสมมติเราแบบไปสอนนักเรียนอ่ะเราสามารถสอนได้ตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมเลยนะเว้ยไม่ว่าจะเป็นมต้นหรือว่ามปลายนี่พี่คิดต่อไปจนถึงว่าแบบถ้าสมมติพี่ไปแบบไม่อยากสอนเป็นครูแล้วอ่ะพี่อยากไปเป็นติวเตอร์อย่างเงี้ยพี่ยังสามารถสอนได้ตั้งแต่ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายด้วย ซึ่งมันไม่ได้ fix เหมือนกับพวกที่เราเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเนาะมาสอนได้แค่พวกแบบชั้นมปลายนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่มพะเยาของเรานะคะ มีธรรมชาติที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้มาลองสัมผัสกับมพะเยาของเราค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชิวนันท์ธรรมแสงนะครับ เป็นนิสิตสาขาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ครับสำหรับสาขาคณิตศาสตร์แล้วนะครับ เปรียบเสมือนองค์กรของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ อาจารย์ นิสิต แล้วก็บุคลากรครับ โดยอาจารย์นะครับจะมีความเป็นกันเองมากนะครับ กับนิสิต โดยเฉพาะในการแนะนำในเรื่องของการเรียนนะครับ และการใช้ชีวิตในรั้วของมหาวิทยาลัยนะครับ ต่อมานะครับ นิสิตนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ รุ่นพี่ รุ่นน้อง และรุ่นเพื่อนครับ ซึ่งรุ่นพี่นะครับจะคอยแนะนำนะครับ เกี่ยวกับวิธีการในการเรียนและการสอบนะครับ เพราะสามารถบอกแนะแนวในการไกด์ข้อสอบให้กับรุ่นน้องได้นะครับ อีกทั้งนะครับ ถ้ารุ่นน้องไม่เข้าใจในเนื้อหาอะไรในการเรียนการสอนนะครับ สามารถนำไปถามรุ่นพี่ได้นะครับ และอีกทั้งนะครับ ในสาขาคณิตศาสตร์เรานะครับ ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามัคคีในรุ่นนะครับ นั่นก็คือกีฬาสาขาคณิตศาสตร์นะครับ ที่มีการจัดกันทุกปีนะครับ ต่อมานะครับสุดท้ายก็คือบุคลากรนะครับ บุคลากรของสาขาคณิตศาสตร์นะครับ มีการทำงานที่รวดเร็ว และก็เข้าถึงนิสิตทุกคนนะครับ ถ้านิสิตคนไหนมีปัญหาในเกี่ยวกับการลงทะเบียนเรียนนะครับ สามารถติดต่อทางบุคลากรนะครับ เขาจะมีการจัดการปัญหาตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วและทันใจนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับน้องที่กำลังจะเข้ามานะครับ ถ้าได้เข้ามามีโอกาสเป็นครอบครัวของคณิตศาสตร์เรานะครับ พี่บอกได้เลยนะครับว่าน้องๆจะหลงรักความเป็นครอบครัวของคณิตศาสตร์แน่นอนครับ ขอบคุณครับ